ยาเสน่ห์มหานิยม ลูกรัก คนไม่น้อยที่อยากจะได้ยาเสน่ห์มหานิยม เพราะเชื่อว่าจะทำให้ตัวเองเป็นคนมีเสน่ห์ มีคนรักนับถือมาก และจะทำให้ทำมาค้าขึ้น จึงแสวงหา ยาเช่นว่ากัน ความจริงยาชนิดนี้มีอยู่ในตัวคนเราทุกคน แต่ว่าไม่รู้จักนำออกมาใช้ ยาชนิดนี้เป็นยาเสน่ห์ขนานแท้ สามารถผูกมิตรผูกใจคนไว้ได้ ทำให้เขารักใคร่หลงไหลไม่จืดจาง ยาที่ว่านั้นคือความมีอัธยาศัยนั่นเอง คนมีอัธยาศัยดี ย่อมมีเสน่ห์ในตัว ยามหาเสน่ห์นั้นประกอบด้วยตัวยา คือทักทายเขาก่อน ยิ้มแย้มเมื่อพูดกับเขา แสดงความเอื้อเฟื้อที่จะช่วยเหลือเขา สนใจเรื่องที่เขาพูด เรื่องที่เขาทำพอสมควร กิริยาอย่างนี้แหละ ที่เรียกว่าความมีอัธยาศัย ใครทำได้ คนนั้นย่อมมีคนนับถือมากผู้ไม่มีอัธยาศัยหรืออัธยาศัยไม่ดี ก็จะมีแต่ศัตรู มีแต่คนเกลียดชัง ไม่อยากให้ความช่วยเหลือ ความมีอัธยาศัยดี เท่ากับมียาเสน่ห์มหานิยมในตัวแล้ว ไม่ต้องไปเสียเวลาหายาชนิดนี้จากที่ไหนๆอีกแล้ว